ปกติกูไม่เคยซื้อกินเลยจ้า เพราะถ้าไม่เห็นกับตาไอ้เหี้ย วันนี้กูซื้อเขากิน บอกน้ำยาปลาทูมึงเอ้ยมึงดูไอ้เหี้ยปลาทูที่ไหนล่ะ กระดาษทิชชู่เป็นแผ่นเลยจ้าเนี่ย มึงดูจ้า ยอมใจแล้วแม่ มึงดูนี่จ้า กระดาษทิชชู่มาเป็นแผ่นเลยจ้า ตายแล้วแม่ใครจะแดกได้ล่ะอย่างเงี้ยดูดิ โอ้โหตายเลยจ้า แบบนี้ไม่ไหวนะโอ้โหป้าได้เงินหนูครั้งเดียวเท่านั้นแหละจ้า แล้วพรุ่งนี้เจอกันด้วยจ้าป้าไอ้เหี้ย กระดาษทิชชู่เป็นก้อนๆเลยจ้า แรงมาก กูยอมใจป้าเลยจ้านี่จ้ากระดาษทิชชู่ อืม ปลาเหี้ยอะไรล่ะจ๊ะเป็นแบบนี้ปลาเหี้ยอะไรแบบนี้เนี่ยหนังปลาเหี้ยอะไรแบบนี้ นี่กระดาษทิชชู่ชัดๆเลยจ้าเป็นแผ่นๆเลยจ้า เร็วมากอีป้า
เตรียมพบกับการวิเคราะห์ เจาะลึก ฟันธง กับคนฮาร์ดคอร์การเมือง เสียงประชาชน
ผมแทบจะล้มตลอดพื้นแบบขรุขระมาก
เศรษฐกิจมันแย่
ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็จนเหมือนเดิม
คุณอยากได้ผู้นำคนใหม่แบบไหน
อยากได้คนดีๆเข้ามา
อย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนเกินไป
ถ้าไม่โกงกินบ้านเมืองประเทศชาติมันเจริญไปนานแล้ว
กับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ติดตามแบบเกาะขอบสนามการเมืองใน Dailynews เจาะศึกเลือกตั้ง หกหก ได้ที่ Dailynews Online